สวัสดีครับ พี่ก๊อฟนะครับ ตอนนี้เราอยู่เกม Azur Lane นะครับ แล้วก็เรามาตามข่าวอัปเดตกันนะ เอ่อ ตอนนี้เขาประกาศแล้วนะครับว่าในอนาคตอะอะไรจะมา จริงๆก็ค่อนข้างชัดนะนะครับ ก็เมื่อคืนนะครับ ก็มีการประกาศจากทาง Azur Lane Official นะครับ ก็บอกนะว่านี่ชื่ออะไร อากาโนะนะครับ เป็นเรือญี่ปุ่น ตัวเนี้ยมันสามารถบอกได้ชัดเจนมากนะครับว่าอนาคตที่จะมาเนี่ยคือ Chapter 11 นะ จริงๆ รูปปกก็ชัดแล้วนะ ยังพี่ยังมาทำพูดได้ตื่นเต้น <laughs> แต่ก็นะ มันก็ต้องเป็นด่านที่ยากกว่าด่าน Chapter สิบ แน่นอนนะครับ ดังนั้นก็เตรียมตัวกันให้พร้อม แล้วก็เมื่อวานนะครับพี่ก็แจ้งนะว่าวันที่ สิบ ที่จะถึงนี้นะครับ ก็จะมีการปรับอยู่ สอง เรื่อง เรื่องแรกก็คือเวลาจะเร็วขึ้น หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เรื่องที่สองนะครับก็คือพวกที่เลเวลเต็มแล้วเนี่ยก็จะสามารถเก็บ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มได้นะ ตุนได้ถึง สาม ล้านเลยนะครับ แต่เรียกว่าตุนจริงๆ เพราะว่าเลเวล หนึ่งร้อยสิบ เนี่ยจะมาในอนาคตอันใกล้นี้นะ คิดว่าคงจะใกล้มากๆนะครับ เพราะว่าถ้าสังเกตเซิร์ฟเวอร์จีนกับเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่น ถ้า Chapter สิบเอ็ด มาเนี่ยของเขาได้เลเวล หนึ่งร้อยสิบ แล้วนะครับ แสดงว่าปลด limit ของเลเวล หนึ่งร้อยสิบ เนี่ยกับเลเวล สิบเอ็ด เนี่ยมันต้องสอดคล้องกัน มันควรจะมาพร้อมกันนะครับ ดังนั้น อืม ก็เตรียมตัวให้ดีนะครับ แล้วทีนี้มาดูตัวที่เขาประกาศแล้วชัดเจนนะว่าจะสามารถ retrofit ได้นะครับ ก็มีมัตสึคาเสะนะครับ ตัวแรกนะ อันนี้ก็เคยพูดไว้แล้วนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนี่น้องมุสุกินะครับ มุสุกิเนี่ยก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะดัง <laughs> เพราะว่าสายตาของน้องนะครับ <laughs> จะสามารถ retrofit ได้ในอนาคตนะ แล้วก็ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่อง Chapter สิบเอ็ด Chapter สิบเอ็ด ที่จะมาเนี่ย ก็ถ้าเราเทียบกับ Chapter สิบ Chapter สิบ เนี่ย มันจะเลเวลเกินร้อยไปนิดหนึ่งนะครับ ก็ประมาณร้อย ร้อยหนึ่ง บอสที่จำไม่ได้แล้วเลเวลร้อยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าศัตรูธรรมดาเนี่ยประมาณเลเวลร้อยหนึ่ง ร้อยสอง ร้อยสามนะครับ แล้วก็ Chapter สิบเอ็ด เนี่ย มันจะไปถึงเลเวล อันนี้คือด่าน สิบเอ็ดขีดสี่ นะ มันไปถึงเลเวล หนึ่งร้อยหก แล้วนะครับ ดังนั้นก็คงจะเป็น หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยแปด นะ บอสเลเวลเท่าไหร่ไม่แน่ใจนะ ก็คงจะเป็นอะไรที่ยากที่สุดเท่าที่จะมีในเกมของเซิร์ฟ Global แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมตัวกันให้ดี แล้วก็ตัวที่จะมาพร้อมกับ Chapter 11 เนี่ย มีทั้งหมด ห้า ตัวละคร ตัวแรกที่เห็นไปแล้วก็คืออากาโนะนะครับ อากาโนะเนี่ยจะสามารถ drop ได้เฉพาะด่าน สิบเอ็ดขีดสอง เท่านั้น ตัวนี้ก็เป็นข้อพิสูจน์ได้แล้วว่า Chapter สิบเอ็ด จะเข้าแน่นอนนะครับ แล้วก็ทีนี้มาดูตัวอื่นๆที่จะมาพร้อมกับ Chapter สิบเอ็ด นะครับ พี่ก็ไปดู patch ญี่ปุ่นมานะ ก็ Chapter สิบเอ็ด ของเขาเนี่ย ตัวที่เด่นที่สุดแล้วก็แบบคนถามหาบ่อยมากนะ ตัวนี้นะ ถามพี่บ่อยมากจริง พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะมาเมื่อไหร่นะ ก็มาแล้วนะครับ จะเรียกว่ามาแล้วเนี่ย พี่คาดการณ์ว่ามาแน่ๆนะครับ คาดการณ์เฉยๆนะ ซึ่งเขาอาจจะอาจจะไปตัดแต่ง patch ก็ได้ ไม่รู้เหมือนกันนะ ตัวนี้ก็คือ มอนฟิเลียนะครับ โอ้ ถามว่าน่ารักจริง น่ารักจริง ก็เป็นคลาสเดียวกับคีปแลนนะ และคีปแลนเนี่ยเราใช้กันมาเนิ่นนานแล้วนะครับ แล้วก็เอาเป็นว่าถ้าจะพูดถึงคลาสนี้อ่ะ ซึ่งในคลิปเนี่ยคลาสเนี่ยมีเพิ่มมาอีกสามลำเลยนะ ซึ่งตัวที่แรงที่สุดอ่ะก็คือมอนฟิเลีย แล้วก็ถ้าเราจะเทียบกันเราก็ต้องไปเทียบกับคีปแลนเพราะว่าเป็นคลาสเดียวกัน แล้วก็ status คล้ายกันมาก อย่างตัวมอนฟิเลียเนี่ย status มันจะมากกว่าคีปแลนเพราะว่ามันเป็นระดับ super rare ใช่ไหมฮะ แล้วก็ดู Equipment นะ เห็นว่าปืนหลักนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ปืนรองเนี่ยติดปืนของเรือพิฆาตนะ แสดงผล เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้จะเยอะกว่าของคีปแลนไป ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งส่วนอื่นนี่เท่ากัน Anti Air เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ หาได้จากตู้ light เท่านั้นนะครับ เวลาสร้างอยู่ที่ หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบห้า นาที พออะไรอยู่ไปในตู้ light เนี่ย มันค่อนข้างจะน่ากลัวพอสมควรนะครับ แต่มอนฟิเลียเนี่ยเป็น super rare พี่ว่าโอกาสที่จะออกมาเป็น super rare แล้วอยู่ในตู้ของตู้ light เนี่ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของมันเนี่ยมี super rare แค่ สอง ตัวนะ ปัจจุบันก็คือซานดิเอโกกับเบลฟาสอนาคตจะถูกเพิ่มเข้าไปในตู้ถาวรนะครับ ก็จะมีมอนฟิเลียอีกหนึ่งตัว พี่ว่าคงได้ลุ้นอยู่ ได้ลุ้นอยู่นะครับ น่าจะหาง่ายอยู่ คาดว่าน่าจะหาง่ายนะครับ <laughs> ต้องไปแย่งกับนี้นิดนึง แย่งกับซานดิเอโกนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวเนี่ยคลาสเนี่ยมันจะเป็นคลาสที่ไม่มีตอร์ปิโดนะครับ แล้วก็ปืนหลักเนี่ย main gun เนี่ย แล้วถ้าเรามี limit break ไปขั้นสองเนี่ย มันจะได้เพิ่มอีกหนึ่งกระบอกนะ ทำให้ยิงได้แรงขึ้น ก็ปกติพี่ชอบนะ พี่ชอบสาย light cruiser ที่ไม่มีตอร์ปิโดนะ มันค่อนข้าง damage ดีนะครับ damage ต่อเนื่องดีนะครับ แล้วก็ status เนี่ยก็จะเหมือนกับของคีปแลนเลยนะ แต่ว่าจะเยอะกว่าไปนิดๆหน่อยๆ ที่เห็นชัดๆ ก็จะมีค่า reload นะ แล้วก็ค่าปืนใหญ่จะเยอะกว่านิดนึงนะครับ แล้วก็ เอช พี ก็เยอะกว่าหน่อยนึงนะ ก็ความที่เป็น super rare เลยนะนะครับ มาดู skill จะมี skill เดียวนะครับที่แตกต่างจากคลิปแลนด์ก็คือ skill แรกเป็น skill สีเหลืองนะ ทุก ยี่สิบ วินาทีมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นับ จะเพิ่มค่าปืนใหญ่และก็ค่าแม่นยำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับลดความเสียหาย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นาน แปด วินาทีนะ ได้มา สาม อย่าง ให้กับเรือลาดตระเวนทุกลำ ลาดตระเวนในที่นี้ก็จะทั้ง หนักและเบานะครับ ได้หมด ก็เป็นตัวที่ใช้ได้กว้างนะครับ พี่ว่าตัวนี้เก่งเลย เก่งเลย ควรจะหาให้ได้ แล้วก็มันไม่ยากเกินที่เราจะหานะ เพราะว่ามันอยู่ในตู้นะครับ ไม่ได้อยู่ที่ด่าน สิบเอ็ด ถ้าตัวที่มันอยู่ในด่าน สิบเอ็ด เนี่ย ก็น้องๆที่ เลเวลเรือไม่ถึง พี่ว่าไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ มันยาก ดังนั้นถ้าอยู่ในตู้ไลท์เนี่ย ทุกน้องทุกคนมีโอกาสนะครับ พี่ก็เหมือนกัน พี่กับน้องโอกาสเท่ากันนะ ใครดวงดีก็ได้ก่อนนะครับ ก็วันนั้นเราก็ไปหากันแล้วกันนะ แต่ไม่แน่ใจนะจะมาวันที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเราคาดการณ์อีกทีนะครับ เอาละ ทีนี้ อ๋อ คลิปแลนเนี่ย คลาสนี้นะครับ มันจะมีอย่างหนึ่งที่เหมือนกันก็คือมันจะมีท่า anti air mode นะ เมื่อทำการยิง anti air เนี่ย มีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ที่จะเพิ่มค่า anti air ตัวเองเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะลดค่าปืนใหญ่ตัวเองลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นาน สาม วินาที ก็คือ skill เนี้ยมันจะมีทั้งดีและบุดีและไม่ดีนะ ก็คือดีก็คือมันจะ anti air แรงขึ้น แต่ว่ามันจะไปลดค่าปืนใหญ่ตัวเองนะ ทำให้เสียจังหวะในการยิง damage นิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สาม วินาทีนะ คือคลาสคลิปแลนเนี่ย จะมี skill นี้หมดเลย นะครับ อ่ะ ทีนี้เราไปดูตัวที่สองกัน ตัวที่สองนะครับก็คือเดนเวอร์ เดนเวอร์ก็จะอยู่ในตู้ light เหมือนกันนะครับ เวลาสร้างก็จะเท่ากับมอนฟิเลียเลยนะครับ หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบห้า นาที แล้วก็ เอ่อ equipment เนี่ย จะเป็นระดับของคลิปแลนเลยก็คือแรงผล หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ปืนหลักนะครับ ปืนรอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ anti-air หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ status ก็จะ drop ไปนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าถือว่าดีอยู่ status ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็ใช้น้ำมันประหยัดกว่าก็คือ สิบ นะครับ ก็จะมีที่แตกต่างกันก็เพียงแค่ skill เดียวก็คือ skill ที่หนึ่งเป็น skill สีแดงนะ ทุก ยี่สิบ วินาทีนะ มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเพิ่มค่าปืนใหญ่ให้กับตัวเอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบ วินาที ก็เน้นไปที่ตัวเองนะ แล้วก็ถือว่าจะยิงแรง ยิงแรงมากนะ โอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ถือว่าโอกาสเยอะดีนะครับ ทีนี้เรามาดูลำสุดท้ายของคลาสคลิปแลนด์นะครับ ก็คือโคลัมเบีย โคลัมเบียเนี่ยจะหายากหน่อยนะครับ จะไปอยู่กับบอสที่ด่าน สิบเอ็ดขีดสี่ เลย ก็คือจะเป็นจุดที่ยากที่สุดของเกมณปัจจุบันนะครับ แล้วก็ความแตกต่าง status ก็จะเท่าๆกันกับคลาสนี้เกือบทุกลำเลยนะครับ ก็ไม่ถือว่าไม่มีประเด็นนะ status ถือว่าดีนะครับ แต่จุดที่แตกต่างก็เหมือนกัน ก็จะต่างกันแค่ skill skill หลัก skill เดียวนะครับ skill แรกที่เป็น skill สีเหลือง ก็จะทำการป้องกันเรือธงนะครับ ลดความเสียหายให้กับเรือธงที่จะได้รับเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าดีมากนะ สำหรับเวลาเราฟาร์มนะ สมมติว่ากรณีที่คิดว่าเรือธงโดนโจมตีหนักมาก เอาไปหนุนได้นะครับ จะทำให้อย่างน้อยก็ไม่น่าแพ้เพราะเรือธงจมนะ เพราะว่าลดได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าหนาพอสมควรนะครับ ลำนี้เด็ดนะ ใช้ได้นะครับ ทีนี้มันมีอีกสองลำนะที่พี่ยังไม่ได้พูดถึงในคลิปนี้นะครับ แล้วก็ถือว่าเด่นด้วยเหมือนกัน ก็คือเซนได เซนไดเนี่ยจะ drop ได้ที่ด่าน สิบเอ็ดขีดสาม นะครับ ตัวนี้สามารถ retrofit ได้ด้วยนะ ก็จะเป็นคลาสเดียวกับจินสึเลยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเด็ด แต่ว่าพี่ยังไม่ได้วิเคราะห์ยังไม่ได้ทำข้อมูลมานะ รอดูคลิปหน้าแล้วกันนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คืออากาโนะเนี่ยจะหาได้ที่ด่าน สิบเอ็ดขีดสอง ก็รอดูพร้อมกับเซนไดในคลิปหน้าเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็อันนี้มีน้องๆถามมาว่าเครื่องบินใหม่ที่มาพร้อมกับกิจกรรม Winter Crown เนี่ย สองลำเนี่ยดีไหม จริงๆพี่เคยพูดแบบ ไม่ได้เจาะลึกไปทีหนึ่งนะครับ ดังนั้นพี่ขอมาขยายความณคลิปนี้อีกทีหนึ่งนะครับ พี่ก็ขอยกเอาตารางจากเว็บที่ข้อมูลแน่นที่สุดของเกม Azur Lane นะครับ ก็มาเทียบกันเรียงลำดับจาก damage เลยนะ ก็ ถ้าเป็นลำแรกเนี่ยจะเป็น Dive Bomber นะครับ ก็เห็นว่าบนสุดเนี่ยก็คือ Hell Diver ที่เรานิยมใช้กันนะ ส่วนล่างสุดเนี่ยก็จะเป็นเครื่องบินจากกิจกรรมนี้นะครับ ก็ damage ก็ค่อนข้างจะต่างกันพอสมควรนะ ถ้าพูดถึงเรื่องเอา damage เนี่ยก็ ไม่ควรเลือก แต่ มันจะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ Anti Air หรือต่อต้านอากาศยานเนี่ย ไอ้เครื่องบินของกิจกรรมเนี่ย ค่ามันดีมากนะ ค่า Anti Air นะครับ ก็ ถือว่าถ้าจะเลือกใช้ไปต่อต้านอากาศยานเนี่ยลำนี้ก็น่าสนใจนะ ถือว่า ดีทีเดียวนะครับ ส่วนลำที่สองเนี่ย อันนี้ก็เป็น Torpedo Bomber นะครับ ก็มันลองลงมาจากบาราคูด้าเลยนะ มันจะเป็นตอร์ปิโดแบบ common นะครับ ก็ยิงกันตรงๆไป แต่ว่า สิ่งที่ดีกว่าก็คือ Anti-Air อีกแล้วนะครับ ต่อต้านอากาศยานได้ดีกว่า ก็เหมือนกันนะ สุดท้ายแล้วก็คือ damage จะโดน drop มานิดนึง แล้วก็จะทำให้ Anti-Air ได้ดีขึ้นนะครับสำหรับเครื่องบินจากกิจกรรม Winter Crown ได้คนละเครื่องเท่านั้นนะครับ อีกหนึ่งอย่างนะครับที่มีคนถามหาพี่บ่อยมากนะครับ ก็คือปืนจาก Core Data นะครับ ปืน บี บี เนี่ย อันนี้พี่แลกมาแล้วนะครับ ก็ทำการอัพถึงเลเวลสิบเลย อันนี้ก็มาเทียบกันชัดๆเลยกับไอ้ปืน สี่ร้อยสิบมิลลิเมตรนะครับ กับปืน สามร้อยแปดสิบเอ็ดมิลลิเมตรจาก Core Data จะเห็นว่ายิงได้เร็วกว่า ไป สอง วินาทีนะครับ แล้วก็จะได้ค่า Fire Power เนี่ยหรือค่าโจมตีปืนใหญ่เพิ่มมาอีก ยี่สิบ หน่วยนะครับ แต่ว่า Damage จะถูกลดไป ยี่สิบเอ็ด หน่วย เห็นนะว่าจะมีลูกศรชี้แดงๆลดลงนะสำหรับคนที่ต้องการ damage ด้วยแล้วยิงเร็วด้วย เลือกกระบอกบนก็ได้นะ อัพง่ายด้วยนะครับ เป็นสีม่วง ส่วนกระบอก สามร้อยแปดสิบเอ็ดมิลลิเมตรเนี่ย สำหรับคนที่ต้องการยิงเร็วจริงๆเรือ Battleship ที่ต้องการออก skill ให้เร็วที่สุดนะครับ อย่างอามากิและฮูดเนี่ยพี่เลือกใช้ สามร้อยแปดสิบเอ็ดมิลลิเมตรดีกว่านะ พี่คิดว่านะครับ ระหว่างปืนกับเครื่องบินน่ะที่พี่เอามาเทียบเมื่อกี้นะครับ ก็ลองตัดสินใจกันดูนะ พี่ว่ามันก็มีประโยชน์กันคนละทางนะครับ ก็ตามนั้น ส่วนเนี้ย เรื่องของ Chapter 11 เนี่ย อันนี้พี่ขอคาดการณ์นะว่าจะมาเมื่อไหร่นะครับ ก็เขาบอกนะว่าเขาจะเปิดให้เราตุน อี เอ็กซ์ พี นะวันที่ สิบ นะครับ แล้วก็กิจกรรมของ Winter Crown เนี่ยจะหมดวันที่ สิบสาม นะ อันนี้เป็นการคาดเดาจากพี่เองนะ พี่คิดว่าวันที่ สิบสาม หรือวันที่ สิบสี่ เนี่ย พอกิจกรรม Winter Crown จบลงนะครับ ก็น่าจะมี Chapter สิบเอ็ด พร้อมกับ เลเวล หนึ่งร้อยสิบ เนี่ยเข้ามาพร้อมกันณวันนั้นเลยนะครับ ซึ่งถ้าเราเก็บเลเวลตุนไว้ตั้งแต่วันที่ สิบ เนี่ย ก็มีความเป็นไปได้ว่าเรือเราอาจจะได้เลเวลสัก หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหก เพื่อจะเอาไปลงสู้กับ ด่าน สิบเอ็ด นะครับ ก็มีความเป็นไปได้นะ อันนี้คือพี่คาดเดานะ ก็พี่ให้เป็นเปอร์เซ็นต์นะ ก็ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับพี่นะครับ ก็อาจจะผิดพลาดได้เหมือนกันนะ เขาอาจจะมีการเซอร์ไพรส์อะไรอื่นๆก็ได้นะ อืม ขอปิดด้วยคำพูดนี้นะ บอกว่าความแน่นอนก็คือความไม่แน่นอนนะครับ แต่ที่แน่ๆเราต้องนอนนะ ถ้าไม่นอนก็อาจจะอาจจะอดนอน <laughs> ก็อยากจะเล่นนะ <laughs> เอาละครับ คลิปหน้านะ จะมีอะไรเนี่ยก็ลองมาติดตามชมดูนะ ที่แน่ๆนะต้องเป็นเซนไดกับอากาโนะแน่ใช่ไหม แต่ว่าต้องมีข้อมูลอื่นอีกแหละ ไม่งั้นเดี๋ยวข้อมูลคลิปหน้ามันจะน้อยไปนะ พี่ไม่อยากให้น้องๆ หาว่าข้อมูลพี่น้อยนะ <laughs> ก็ขอให้สนุกกับเกม Azur Lane นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะครับผม วันนี้ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ
時に解けないから抱きしめて離さない誓いを胸に共に行く。